Start with smiling to each other. This will create long-term and solid coexist globally. Stop the war now, and I hope Russia will stop the invasion over Ukraine. Thank you.
เก็บตกบรรยากาศการประกวดเวที Miss Grand International 2022 เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับผู้ชมครับแฟนนางงามแล้วก็ลุ้น ติดขอบจอกันเลยตัวเกร็งกันเลยนะครับสุดท้ายก็เป็นมิสแกรนด์บราซิลนะครับที่คว้ามงกุฎมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 ไปครองส่วนมิสแกรนด์ไทยแลนด์ของเราอย่างสาวอิงฟ้าวราหะก็คว้านะครับอันดับที่2นะครับรองอันดับ1ไปครองนะครับถือว่าเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์เวทีมิสแกรนด์เลยนะครับเห็นกูรูนางงามเขาบอกกัน อีกหนึ่งช่วงในการประกวดที่ได้รับความชื่นชมครับตอนแรกมันมีกระแสข่าวมาว่าสาวอิงฟ้าเนี่ยเธอมีปัญหาเกี่ยวกับทักษะนะครับ skill language ภาษาอังกฤษนะครับปรากฏว่าเมื่อคืนนี้เธอพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นนะครับและทุกคนก็ชื่นชมเป็นอย่างมาก บรรยากาศการประกวดเมื่อคืนนี้ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับแน่นอนว่าบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักมีการเปิดโอกาสให้สาวงามที่ผ่านเข้ารอบ10คนสุดท้ายเนี่ยโชว์สเต็ปการพูดภาษาอังกฤษนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าในรอบ speech กับหัวข้อ Stop the War and Violence หยุดความรุนแรงนะครับเพื่อปฏิบัติภารกิจต่อต้านสงครามและความรุนแรงในทุกรูปแบบ ซึ่งแต่ละประเทศเนี่ยก็ทำออกมาได้เป็นอย่างดีครับโดยเฉพาะสาวอิงฟ้าวราหะตัวแทนจากประเทศไทยบ้านเราทำออกมาได้ดีมากไม่ทำให้แฟนนางงามต้องผิดหวังซึ่งเธอเนี่ยนะครับเคยเปิดเผยความในใจออกมาเป็นภาษาอังกฤษนะครับและแปลความหมายได้ครับว่าในการประกวดเมื่อคืนนะครับ เธอบอกว่าสงครามรัสเซียและยูเครนไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อใคร การเปลี่ยนแปลงเริ่มได้ที่ตัวเรา เริ่มจากคนหนึ่งไปสู่คนหนึ่งนะครับเริ่มจากการยิ้มให้แก่กันหยุดทำสงครามให้วันนี้ฉันหวังว่ารัสเซียจะหยุดรุกรานยูเครนเรียกเสียงปรบมือจากแฟนนางงามได้อย่างท่วมท้นนี่นะครับก็เป็นการพิสูจน์ว่าเธอทำออกมาเธอพูดภาษาอังกฤษได้และพูดได้ดีด้วยนะครับคุณผู้ชมก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมและก็ต้องให้กำลังใจนะครับเพราะว่าเนี่ยเธอเนี่ยทำดีที่สุดแล้วเป็นนางงามน่าจะเป็นคนแรกๆในประวัติศาสตร์นะครับที่ประกวดเวทีมิสแกรนด์และเข้าไปในรอบที่ลึกคว้ารองอันดับหนึ่งมาครองได้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง เวทีที่ทำให้คนไทยเนี่ยมีความสุขนะครับ